คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2567 ผลประโยชน์ทับซ้อนขุมทรัพย์ 20 ล้านล้านที่เกาะกูด พิธีกรรมการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาวันแรก เมื่อวันที่ 12 กันยายนวานนี้ อย่างนั้นอย่างนั้นไม่มีอะไรแปลกใหม่ แล้วก็เป็นไปตามคาด มาดามแพ แพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีบ่มแก๊สที่มีวันนี้เพราะพ่อให้ ท่องจำเจ้ยแจ้วเป็นนกแก้วนกขุนทอง อ่านนโยบายของรัฐบาล สลับกับการกระแอมกระไอ เหมือนคนเป็นหวัดเพราะการอดนอนจากการทำการบ้าน สลับกับยกน้ำขึ้นดื่มเว้นวรรคเป็นบางขณะ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าน้ำในแก้วนั้นเป็นน้ำสะอาด หรือช็อกมิ้นท์ของโปรด และบางขณะนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีที่นั่งประกบเป็นพี่เลี้ยงอยู่ข้างๆ ต้องคอยยื่นกระดาษทิชชู่ให้มาดามแพซับปาก ก่อนลงไปสู่รายละเอียดของนโยบาย นางสาวแพทองธารชินวัตรยังไม่วายจะอวดโอต่อที่ประชุมรัฐสภาว่าเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของประเทศไทย ได้ปูพื้นเกี่ยวกับปมปัญหา 9 ประการของประเทศ โดยอ้างสูตรเดิมอันเป็นคาถาของนักการเมืองพรรคเพื่อไทย และตระกูลชินวัตรที่คล้ายกับมีความอาฆาตแค้นฝังหุ่นมาตั้งแต่อดีตว่าประเทศไทยเราเผชิญกับความไร้เสถียรภาพทางการเมืองมาอย่างยาวนาน อันเป็นผลมาจากการรัฐประหาร ความขัดแย้งแบ่งขั้วที่รุนแรง รวมถึงการถอดถอนรัฐบาลออกจากอำนาจในแบบที่คาดเดาไม่ได้ ส่งผลให้ความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจและการลงทุนในประเทศไทยได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง โดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อีกประการหนึ่งที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหรือมาดามแพยกมาอ้างคือระบบราชการ โดยเธอแถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาว่าระบบรัฐราชการแบบรวมศูนย์และตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ไม่เต็มที่ การทำงานระหว่างหน่วยงานที่มีอำนาจและบทบาทซ้ำซ้อน โครงสร้างของหน่วยราชการที่แตกกระจายและไม่ประสานร่วมมือกัน มีการขยายตัวไปสู่สำนักงานส่วนภูมิภาคมากเกินความจำเป็น ระบบขนาดใหญ่โต เทอะทะและเชื่องช้า รูปแบบการประเมินและตัวชี้วัดการทำงานไม่สะท้อนความต้องการของประชาชนเท่าที่ควร ขนาดและศักยภาพไม่ทันกับภารกิจที่เปลี่ยนแปลงไป แถมยังเป็นภาระของประชาชนในการใช้บริการอีกด้วย ประเด็นเกี่ยวกับระบบราชการนี้ สมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยเมื่อในอดีตที่มีอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีก็เคยยกเป็นข้ออ้างและนำไปสู่การปฏิรูประบบราชการในปี 2545 จากโครงสร้างเดิมที่มีทั้งหมด 14 กระทรวง ก็เพิ่มเป็น 20 กระทรวง เท่ากับเป็นการเกลี่ยอำนาจให้แก่กลุ่มก๊วนที่เป็นมุ้งเล็กมุ้งน้อยในพรรคไทยรักไทย ด้วยการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีได้เพิ่มมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังสามารถกระชับอำนาจในกระทรวงต่างๆ จากการแต่งตั้งข้าราชการที่ยอมทอดตัวรับใช้ไปลงในตำแหน่งที่สำคัญในแต่ละกระทรวง ไม่ต้องกล่าวให้มากความก็สามารถพูดได้ว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่งชุดนี้คือการกลับมาของระบอบทักษิณเมื่อในอดีตที่ใช้นโยบายประชานิยมเป็นเรือธงในการบริหารประเทศ หากย้อนกลับไปดูในปี 2544 ที่พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาล และมีอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ที่คนไทยจำนวนไม่น้อยในเวลานั้นเชื่อว่าคนอย่างทักษิณรวยแล้วจะไม่โกง ได้นำนโยบายที่หาเสียงไว้ภายใต้ข้ออ้าง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้ดีขึ้น จากวิกฤตที่มีผลต่อเนื่องมาจากวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 2540 มาปรับใช้ โดยเน้นย้ำว่าเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนในระดับฐานราก มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพ้นจากความยากจน จะเห็นว่ามาดามแพรยกวาทกรรมที่พรรคเพื่อไทยเคยโฆษณาหาเสียงไว้ในช่วงเลือกตั้งว่า ดิฉันจะทำให้คนไทยมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มากล่าวในตอนสุดท้ายของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพื่อเสริมกับคำแถลงในช่วงแรกที่ชี้ให้เห็นถึงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนว่า มีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย โดยเฉพาะปัญหาหนี้สินครัวเรือน ซึ่งขณะนี้มีมูลค่ากว่า 16 ล้านล้านบาท หรือมากกว่า90%ของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ GDP ขณะที่สัดส่วนหนี้เสียหรือ NPL ก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เช่นเดียวกับปัญหาหนี้นอกระบบ สุดท้ายนางสาวแพทองธารชินวัตรที่แถลงเหมือนกับลิปซิงค์ของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรก็มาลงด้วยวาทกรรมที่เป็นเหตุเป็นผลสนับสนุนว่ารัฐบาลตระหนักดีว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ทั้งเรื่องปัญหาหนี้สิน รายได้ ค่าครองชีพ รวมทั้งความมั่นคงและปลอดภัยในสังคม คือปัญหาเร่งด่วนที่รัฐบาลจะต้องเร่งสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจด้วยการแก้หนี้ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจ และแก้ไขปัญหาที่กระทบความมั่นคงของสังคม เพื่อนำความหวังของคนไทยกลับมาให้เร็วที่สุด โดยมีนโยบายเร่งด่วนที่จะดำเนินการทันที นโยบายเร่งด่วนทันทีก็อาทิจะผลักดันให้เกิดการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบ โดยเฉพาะกลุ่มสินเชื่อบ้านและรถ ช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบ ภายใต้ปรัชญาที่จะไม่ขัดต่อวินัยทางการเงิน และไม่ทำให้เกิดภาวะภัยทางจริยธรรม moral hazard ของผู้มีภาระหนี้สิน ควบคู่กับการเพิ่มความรู้ทางการเงิน และส่งเสริมการออมในรูปแบบใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทย โดยจะดำเนินนโยบายผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ธนาคารพาณิชย์ และบริษัทบริหารสินทรัพย์ สรุปให้เห็นภาพก็คือ ระบอบทักษิณสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทย ที่มีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นดำเนินนโยบายด้วยประชานิยมแบบทักษิณหรือทักซิโนมิกที่ล้างผลาญงบประมาณแผ่นดิน โดยที่การใช้จ่ายของรัฐบาลต้องใช้เงินจำนวนมาก ทั้งเงินงบประมาณแผ่นดิน และเงินนอกงบประมาณ เพื่อเป้าหมายอันนำไปสู่อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงขึ้น เช่นเดียวกับที่นางสาวแพทองธารชินวัตรแถลงนโยบายในครั้งนี้ ซึ่งนอกจากจะมุ่งเน้นไปที่ประชาชนในระดับรากฐานแล้ว SME หรือผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมก็อยู่บริบทนี้ด้วย ดังที่นางสาวแพทองธารชินวัตรกล่าวถึง SME ว่ารัฐบาลจะดูแลและส่งเสริมพร้อมกับปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะ SME จากการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมของคู่แข่งทางการค้าต่างชาติ โดยเฉพาะผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ และการแก้ไขปัญหาหนี้ของ SME เช่น การพักหนี้ การจัดทำ Matching Fund ซึ่งเป็นการลงทุนร่วมกันระหว่างรัฐบาลและเอกชน เพื่อประคับประคองให้กลับมาเป็นกลไกที่แข็งแรงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม บทเรียนจากอดีตในสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทย ที่มีอดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ที่บริหารประเทศด้วยประชานิยมแบบทักษิณนั้น ได้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันโกงกินกันอย่างมโหฬารตลอดจนมีเบื้องหลังเกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนจากโครงการของรัฐ ซึ่งการที่ทักษิณต้องกลายเป็นนักโทษในคดีทุจริตประพฤติมิชอบ ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเพิ่งจะพ้นโทษ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งอดีต วันนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุด ภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของนางสาวแพทองธารชินวัตรที่อาจจะกล่าวได้ว่า นายกรัฐมนตรีคนนี้ไม่รู้ประสีประสาอะไรสักเรื่องเดียว จะเป็นได้ก็แค่ร่างทรงของบิดา นั่นก็คือ จากคำแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ที่นางสาวแพทองธารระบุถึงการพัฒนาระบบสำรองน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของประเทศ ซึ่งจะต้องสำรวจหาแหล่งพลังงานเพิ่มเติม โดยกล่าวชัดถ้อยชัดคำว่าการเจรจาประเด็นพื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชา OCA เพื่อลดต้นทุนด้านพลังงาน ขุมทรัพย์ใต้ทะเลที่มีมูลค่ามากกว่า 20 ล้านล้านบาท อันเป็นปัญหาพื้นที่ทับซ้อนบริเวณเกาะกูดจังหวัดตราด ซึ่งเป็นปัญหาคาราคาซัง ระหว่างไทยกัมพูชามายาวนานตั้งแต่ครั้งอดีตนั้น ไม่แน่ว่าอาจจะตกลงกันได้ด้วยดี ระหว่างตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุน แบบไทยครึ่งหนึ่งเขมรครึ่งหนึ่งวินวินกันทั้งสองตระกูล รุ่งเรืองปรีชากุล